Vios เข้าใหม่ครับคุณผู้ชม หนึ่งจุดห้า Mid รุ่นหายากด้วยนะ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้น คุณผู้ชมที่กำลังสนใจ Vios อยู่นะ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ดูคลิปนี้ให้จบ หนึ่งจุดห้า Mid รุ่นรองท็อป สีเทาดำเนี่ยเป็นสีที่หายากด้วย และที่สำคัญคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปไมล์แปดหมื่น กว่าดูออปชั่นนะ เบาะเนี่ยจะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Mid เนี่ยเบาะจะเป็นหนัง มีจอทัชสกรีน มีกล้องถอยให้นะครับ มีแอร์ออโต้ให้ สวยๆ งามๆ แนะนำเลยใครอยากได้ Vios ราคาผ่อนประหยัดประหยัดราคาไม่แรงไมล์หลักหมื่น สีเทาดำแบบนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะ คลิปนี้ผมถ่ายรีวิวให้ละเอียดเลยนะ ทุกซอกทุกมุมให้ได้มั่นใจว่าคันนี้เกรด A ของจริง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ บิวเพชรยนต์นะครับ บิว วีออสมือสองนะฮะ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้คุณผู้ชมให้พี่ๆที่สนใจ Toyota Vios ได้รับชมกันนะครับ เข้ามาใหม่หมาดๆเพิ่งถึงร้านเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์แค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นอ่าฟังไม่ผิดนะครับ ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับคุณผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับ จะมีในเรื่องของไฟโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์ออโต้ จอทัชสกรีน กล้องถอยนะครับ ติดมาให้ครบถ้วนเลย ผมต้องบอกแบบนี้ คันนี้สวยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปได้ไล่ดูรายละเอียดรอบคันเลยว่างดงามขนาดไหนนะครับ กับราคาที่เราขายอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่แพงนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน และเราได้รถปี สองพันสิบเก้า นะ รถแค่ สี่ ปีนะครับ ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โล เรทผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย บาท คุณผู้ชมนะครับ ได้ตัวรองท็อปไปขับ และผ่อนแค่ หกพันหกร้อย บาท ฟรีดาวน์นะฮะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า มีให้นะครับ สำหรับกลุ่มลูกค้าข้าราชการ พนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษไม่ต้องมีเครดิตก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รับหมดและได้ดอกเบี้ยพิเศษหมดเลยสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ผมแจ้งไปนะ ข้าราชการนะครับ พนักงานบริษัทนะครับที่รับเงินผ่านบัญชี รัฐวิสาหกิจได้ดอกเบี้ยพิเศษโดยที่ไม่ต้องมีเครดิตเลยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ที่ สี่ ปีนะครับ กลุ่มลูกค้าอื่นก็ไม่ต้องเสียดายไป มีดอกเบี้ยพิเศษให้เช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มพ่อค้าแม่ขายนะฮะในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับ ขายของตลาดนัดก็ได้ เปิดร้านขายของชำก็ได้นะ เกษตรกรก็มีนะ ซื้อได้เหมือนกัน ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ ขอแค่สนใจโทรมาหาผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรผม แอดไลน์ได้ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามดู รายละเอียดการออกรถนะครับ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน Vios หนึ่งจุดห้า Mid นะครับ ตัวรองท็อปปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โล ราคา สามแส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์ผ่อนที่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเริ่มที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสำหรับตัว Mid นะคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยตัว Mid กับตัว G เนี่ยมันคือรถรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ตัว Mid นะที่คันข้างหน้าคุณผู้ชมเนี่ยหนึ่งเลยเป็นสีเทาดำมันหายากนะสีเทาดำและที่สำคัญเลขไมล์คือหลักหมื่น เลขไมล์หลักหมื่นยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ และตัว Mid เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัว G อยู่นิดนึงตรงที่เบาะภายในเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเดี๋ยวผมพาไปไล่ดูนะครับอ่าแล้วก็แจ้งข่าวสารไปอีกนิดนึงเนาะ นอกจากคันนี้นะผมมีสีขาวอีกคันหนึ่งนะเป็นเป็นตัว G นะอย่างที่ผมบอกไปตัว G มันจะเป็นเบาะผ้าแต่คันนั้นนะเป็นสีขาวปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับราคาถูกนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถูกกว่าคันนี้ สองหมื่น เผื่อใครสนใจจะดูสีขาวเนี่ยกดติดตามไว้ก่อนได้เลยช่องผมนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอัพสีขาวให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าใครชอบสีเทาดำมีคันเดียวในร้านนะครับไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน ต้องดูคลิปนี้และต้องรีบโทรนะครับอ่ะมาดูต่อไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้นะครับมี Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี ด้านบนเป็นลายไกด์ด้านบนแบบนี้ นะครับไฟหน้าเขาจะหล่อนิดนึงจะรมดำเนาะมันจะไม่เหมือนตัว E ที่เป็นไฟหน้าฮาโลเจนธรรมดามันดูรถไม่มีมิตินะครับอย่างคันนี้จะดูมีมิติแล้ว <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมนะฮะทะเบียนนะครับก็จะได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งนะครับใครถูกโฉลกกับเลขทะเบียนเนี่ยยินดีด้วยนะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยส่วนใครไม่ถูกโฉลกนะครับเลขทะเบียนมันเปลี่ยนแปลงได้นะฮะไม่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นต้องบอกแบบนี้นะครับเลขทะเบียนเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนสายมูสายอะไรแบบนี้นะไม่ต้องกังวลเลขทะเบียนเปลี่ยนได้นะครับแต่รถเนี่ยดีๆเนี่ยสภาพแบบนี้หายากนะครับผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ ดูในเรื่องของรถสำคัญก่อนนะครับเลขทะเบียนเราเปลี่ยนแปลงกันได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว daytime ด้านข้างเป็น แอล อี ดี อีกสองฝั่งนะครับเป็น แอล อี ดี สี่เม็ดแบบนี้นะครับพาดู นี่ไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี นะครับที่เป็น daytime running light นะฮะอีกห้าเมตรตรงนี้เอาอีกสี่เมตรตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยผิวพรรณด้านหน้าตัวรถสวยงามนะไม่มีตำหนิเลยนะฮะแก้มกับกันชนติดกันดีนะครับจะมีในเรื่องของริ้วรอยบ้างเล็กน้อยสำหรับรถเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเนาะมันก็จะมีริ้วๆลอยๆรอยสะเก็ดหินอย่างฝากระโปรงเนี่ยอาจจะมีบ้างนะ อ่ะเนี่ยสะเก็ดหินอย่างเงี้ยนะขุยๆขาวๆเนี่ยรอยสะเก็ดหินนะครับนิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะตรงนี้เราเก็บให้เราลูบงานให้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่ได้ขายสภาพตามสภาพแบบนี้นะครับผมขายรถแบบว่าเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินเนี่ยไม่มีต้องบอกแบบนี้นะครับในส่วนที่เก็บได้นะในส่วนที่แบบว่าราคาไม่ตกต้องพูดแบบนี้ละกันนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะส่วนโค้งส่วนเว้าไปจนถึงด้านท้ายเลยสวยงามผิวพรรณนะครับเทาดำหายากแม็กเดิมโรงงานรมดำปัดเงาแบบนี้นะครับสี่รูนะฮะเนื้อแม็กโอเคเลยนะคุณผู้ชมแม็กด้านนี้นะครับเนื้อแม็กโอเคเลยนะไม่มีรอยขึ้นฟุตบาทอะไรดิสเบรกคู่หน้าหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันเรียกว่าดิสเบรกสี่ล้อเลยและยางนะครับนี่ยางได้ปี สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชม ยางใหม่ๆเลย สองพันยี่สิบสาม ใช้งานได้อีกยาวๆ ดอกยางร่องยางขนเงาะยังอยู่เต็มเลย นะครับ สวยงามนะครับ คันนี้คุ้มๆเลยยางปี ยี่สิบสาม เบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมทุกจุด นะฮะ ไม่มีตำหนิติเตียนอะไร เบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆหมดเลยนะครับ เพิ่มเติมคือฝุ่นอย่างที่ผมบอกไปว่ารถเนี่ยยังไม่ได้ล้าง ให้ดูสภาพสดๆนะครับว่าก่อนเก็บงานเนี่ยรถเนี่ยมาสวยขนาดไหนนะครับ กระจกด้านหน้ายังเป็นของเดิมอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมา เดิมแท้ติดฟิล์มประหลอดมาให้เรียบร้อยนะครับ รถของรถเป็นรถหน่วยงานนะ Ford นะครับ บริษัท Ford Tracking System จำกัดนะครับนี่ ระบุมาชัดเจนนะครับ แหล่งที่มาที่ไปนี่คือรถของบริษัท Ford นะครับใช้งานในหน่วยงานมือเดียว ติดฟิล์มประหลอดมาให้เรียบร้อยสีรถเป็นสีเทาดำกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับเหลี่ยมต่างตัวรถต่างๆ คมชัดเปิดมาดูรายละเอียดต่อไปนะครับภายในตัวรถนะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ตะเข็บเดินอ่าเดินตะเข็บด้วยสีขาว นะครับเบาะหนังอันนี้คือโรงงานนะคุณผู้ชมติดมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้รถสเปคเขาเป็นเบาะหนังแบบนี้ตัวมิดนะครับมันจะไม่เหมือนตัว G เนาะตัว G ที่เป็นโฉมปี สิบแปด ลงไปนะครับจะเป็นเบาะผ้านะฮะจอทัชสกรีนเดี๋ยวผมพาไปฝั่งนู้นแล้วสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกทีนึงนะฮะนี่เข้าศูนย์อะไรมาเรียบร้อยนะครับ คุณอ่าคุณภาพนะครับนี่ เข้าศูนย์เช็คระยะมาตลอดนะครับเข้าศูนย์ไปล่าสุดตอนไมล์เจ็ดหมื่นสองพันเนาะนี่ก็เข้าศูนย์ปกติเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรตัวรถนะครับ งดงามนะคุณผู้ชมรถหน่วยงานเอกสารเนี่ยครบครบหมดเลยนะครับให้ดูสำเนา อ่านี่นะครับนะครับเอกสารรถนะครับปกติเลยใช้ในหน่วยงานฟอร์สนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับขออนุญาตเก็บเอกสารเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆคงสภาพเดิมแบบนี้นะฮะไม่มีรอยคงรอยไขอะไรนะครับเพิ่มเติมคือมีฝุ่นเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องจัดการล้างอยู่แล้วตรงนี้นะครับกระดูกงูเม็ดอาร์คเอาแง้มให้ดูนะครับกระดูกงูเม็ดอาร์คแง้มให้ดูแบบนี้เห็นกันจัดๆชัดๆนะครับในเรื่องของเม็ดอาร์คต่างๆงดงามนะคุณผู้ชมเดิมๆเลยนะครับหัวน็อตเสาบีนะฮะไม่เคยขยับ นะนี่ไล่มา แผ่นเพจปีสิบเก้าแท้ๆเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกเดิมๆแบบนี้นี่คือรถสภาพเกรด A คุณผู้ชมดูภายในสิครับ นี่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่ได้สปานะครับ เอี่ยมขนาดนี้นะฮะเอี่ยมขนาดนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกระดูกงูนิดนึงนะเดี๋ยวผมขอไปไวกันนิดนึงแล้วกันมันจะมืดแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมถ่ายคลิปจะหกโมงเย็นละนะอ่ะไปไวกันนิดนึงเดี๋ยวเอารถไปเก็บงานเก็บสีอ่าล้าง ห้องคงห้องเครื่องกันอีกนะครับเก็บริ้วรอยให้เวลาก่อนขายนะนี่ เห็นไหมฮะ รอย mark robot จากโรงงานนะครับรอยคีบ robot จากโรงงานยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับนี่บ่งบอกได้เลยว่ารถเดิมนะครับไม่ได้ทำสีอะไรมาเลยตอนนี้เดิมๆหมดเลยไล่ขึ้นมา เม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับนี่คือสภาพรถเกรด A ของเรานะเพชรยนต์ที่ซื้อมาขายคุณผู้ชมเนี่ยสบายใจได้เราประมูลรถมานะครับแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนนะครับรถทุกคันมีเล่มนะเพราะว่าเราซื้อสดนะครับเบาะด้านหลังสวยๆเป็นเบาะหนังแบบนี้นะภายในสวยเอี่ยมกริบเลย สนใจรีบโทรนะคุณผู้ชมรถมีคันเดียวนะครับสีนี้ไม่ได้มากันบ่อยๆนะครับใครอยากได้สีขาวก็มีเหมือนกันตามที่บอกไปนะครับแต่ใครชอบสีมืดๆนิดนึงไม่ชอบสีสว่างไม่ชอบสีขาวเทาดำผมว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสีดำเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวรถที่เป็นสีดำเนี่ย อ่ากระจังด้านหน้าเนี่ยมันเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับพอรถเป็นสีดำอีกเนี่ยมันดูกลืนกันไป มันดูไม่มี layer ไม่มีมิตินะฮะคันนี้สวยนะครับกระจังหน้ารับกับตัวรถได้ดีนะครับด้านท้ายนะฮะเซ็นเซอร์ยังไม่มีติดมาให้ ใครซื้อกับผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายโทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ add ไลน์ได้เบอร์นี้เลย ผมติดเซ็นเซอร์หลังให้ฟรี สอง จุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยกับอ่าเซ็นเซอร์ขออภัยเซ็นเซอร์เวลาถอยแล้วมันจะมีเสียงอะเนาะอ่ะผมติดให้ สอง จุดฟรีนะครับใครซื้อกับผมผมบอกไปเลย อันนี้อันดับแรกนะครับซื้อ Vios ต้องซื้อกับผมนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป Vios เนี่ยผมค่อนข้างจะชำนาญใครติดตามช่องผมอยู่ผมจะเห็นผมเลยนะ Vios ผมปล่อยเดือนหนึ่งสิบกว่าคันสิบกว่าคันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะจะรู้จักผมเลยในนาม บิววีออสมือสองนะครับตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยถ้าสนใจ Vios โทรมาหาผมเท่านั้นเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับนี่ด้านต่อนะครับตรงนี้ ในอ่าเป็นในเรื่องของกล้องมองหลังนะครับที่ติดมากับพร้อมกับจอจากโรงงานเนาะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายต่อนะครับ ด้านท้ายอ่ะหัวน็อตฝากระโปรง เดิมๆไม่เคยขยับนะครับเดิมๆซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ เห็นไหมฮะ ซีลเอาเล็บจิกเข้านุ่มๆแบบนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมๆด้านท้ายอ่ะเรามาดูคานหลัง <coughs> ขอไปนะคุณผู้ชมนะ นี่นะครับคานหลังนะครับเม็ดอาร์คนะฮะรอยซีลรอยตะเข็บต่างๆคงสภาพเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับไม่มีสนงสนิมนะครับตรงนี้สบายใจได้เปิดมาดูด้านท้ายอ่ะเปิดภาพมาแผ่นไม้อัดยังอยู่ครบเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะฮะยางอะไหล่เนี่ยโยโกฮาม่าเลยยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับดูดอกยางยางอะไหล่สิครับเนียนกริบนะฮะเครื่องมือแม่แรงมีครบนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับด้านท้ายมีฝุ่นนิดหน่อยนะแต่ซีลเดิมเห็นไหมครับซีลเดิมๆสีขาวแบบนี้ไล่เรียงไปเลยข้างในสุดเลยซีลเดิมๆแผงตั้งท้ายอ่ะไล่มาดู แผงตั้งท้ายเดิมๆนะครับเพิ่มเติมคือฝุ่นอย่างที่ผมบอกไปนะรถเพิ่งเข้ามาผมยังไม่มีโอกาสได้ล้างรถเลยผมหยิบมารีวิวให้คุณผู้ชมดูก่อนใครเลยนะครับจะได้จับได้จองกันก่อนนะครับไม่งั้นพลาดไปเสียดายนะมิดนะครับปีสิบเก้า นานๆจะมาทีนะฮะใครติดตามผมอยู่เนี่ยทราบเลยว่ามิดเนี่ยจะเข้ามาน้อยมากนะฮะวันนี้เข้ามาแล้วอย่าพลาดนะครับไมล์แค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นอย่าได้พลาดเชียวนะฮะรีบโทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันกระจกเดิมแท้ทุกบานโตโยต้าศูนย์มาเลยนะครับฟิล์มประหลอดเรียบร้อยนะฮะภายในมองข้างนอกเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นภายในเห็นไหมคุณผู้ชมเพราะมันเป็นประหลอดเนาะแต่เวลาอยู่ภายในเนี่ยมองเห็นชัดนะครับเดี๋ยวเปิดประตูให้ดู นี่ เห็นชัดเลยเห็นไหมคุณผู้ชมกับข้างนอกเนี่ย อ่ะดูความต่างเห็นไหมฮะฟิล์มประหลอดนะครับ กันแสงได้ดีนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมันนะสวยงามอยู่แล้วนะครับบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย ทีเดียวติดนะครับเลขไมล์อยู่ตามนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย โลคุณผู้ชม อ่า เครื่องเสียงนะฮะเสียงดังฟังชัดเสียงเพราะด้วย นะลองฟังเพลงกันนิดนึงนะครับแต่ฟังได้ไม่นานนะเดี๋ยวจะต้องปิดละนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับเครื่องเสียงดังนะครับเพลงเพราะแอร์เย็นนะครับแอร์ออโต้แบบนี้นะครับจอมีกล้องหลังให้เดี๋ยวพาดูขออนุญาตพาดูในเรื่องของหัวนงหัวน็อตต่างๆก่อนนะฮะหัวน็อตแก้มเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับไล่ลงมาหัวน็อตประตู นะฮะเดิมๆหมดเลยคุณผู้ชมนะบันดงบันไดข้างนะครับสวยงามไม่มีตำหนิอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟฉายนิดนึงนะนี่ดูข้างล่างนะครับรถเนี่ยไม่มีจมนงจมน้ำอะไรนะครับเดิมๆแบบนี้ อ่า แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับให้ดูละเอียดนะครับหัวน็อตตัวในนะต่างๆนะครับไม่มีโดนแกะโดนแงะไม่มีสนงสนิม นะฮะดูรถกับผมซื้อรถกับผมต้องสบายใจได้ทุกจุดดูได้ทุกจุดแงะดูได้ทุกจุดนะต้องบอกแบบนี้นี่หัวน็อต เดิมๆนะฮะซื้อ Vios นะครับแนะนำโทรหาผมเท่านั้นนะครับเพราะว่าในเรื่อง Vios เนี่ยผมว่า ผมก็ไม่ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับอ่ะพูดกันตามตรงนะครับไม่ได้คุยนะฮะถ้า Vios เนี่ยติดต่อมาเถอะครับไม่ผิดหวังนะฮะนี่เม็ดองเม็ดอาร์คดูรถให้อย่างดีคันไหนก็แล้วแต่ที่ผมถ่ายให้ดูอะคุณผู้ชมผมคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมองแล้วว่ารถมันสวยจริงนะครับซีลต้องเดิมโครงสร้างต่างๆต้องเดิมนะครับไม่งั้นไม่กล้าถ่ายให้ดูไม่งั้นไม่กล้าแกะกล้าแงะให้ดูแบบนี้นะครับจริงๆแล้วผมดูมาแล้วรอบนึงอยู่แล้วนะครับกองมาให้แล้วรอบนึงเห็นไหมฮะตะกรุบอ่ากระดูกงูเม็ดอาร์คต่างๆรอยคีบระบอดโรงงานเม็ดอาร์คไล่เรียงกันไปเลยสวยๆแบบนี้นี่คือสภาพรถเกรด A คุณผู้ชมมั่นใจได้นะครับเพชรยนต์เนี่ยเราเปิดมากว่า ยี่สิบสาม ปีนะฮะรถทุกคันเราซื้อสดรถทุกคันมีเล่มสบายใจไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะซื้อรถเนี่ยเราคัดให้ดูแล้วนะครับเรียกว่า อ่าบริการหลังการขายเนาะถ้าพูดถึงบริการหลังการขายเนี่ยผมก็ มีในเรื่องของบริการฉุกเฉินฟรีให้หนึ่งปีนะครับใช้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะมีบริการหลังการขายนะล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวตรงนี้เราทำให้หมดแล้วนะครับขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยคันนี้ต้องบอกแบบนี้ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับใครสนใจโปรขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับว่าสวยงามขนาดไหนคลิปนี้ผมอาจจะรีวิวไม่นานนะจะพยายามไม่นานนะครับแต่ให้เห็นรายละเอียดชัดๆนะครับเดี๋ยวคันนี้ถ้ามันล้างสปาเสร็จแล้วเมื่อไหร่นะครับผมจะถ่ายให้ดูกันอีกรอบนึงถ้ายังไม่ติดจองนะฮะต้องเน้นแบบนี้ถ้าติดจองแล้วผมขออนุญาตข้ามไม่ถ่ายนะครับแต่ถ้ายังยังอยู่นะผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับแต่ถ้าใครสนใจผมแนะนำนะโทรก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับติดต่อก่อนล็อกรถได้ก่อนมาดูก่อนนะครับเพราะบางคนเนี่ยอยากมาดูแต่ไม่ล็อกไว้นะครับคนอื่นเขาจองมาตุ้มเรียบร้อยนะฮะคุณก็ไม่มีสิทธิ์เลยต่อให้คุณมาดูคุณจะชอบแค่ไหนก็ตามต่อให้คุณจะมาเจอรถก่อนแต่คุณไม่ได้วางเงินไว้นะครับคนอื่นเขาวางเงินก่อนจบ นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถและห้องเครื่องกันครับเชิญครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องและก็เครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์แน่นอนเครื่องยนต์เดิมของเขานะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับจับคู่มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด speed auto นะฮะเครื่องยนต์เป็นหนึ่งอ่าขออภัย หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี กับอีกหนึ่งร้อยแปดแรงม้าคุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ที่อ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินใช้ อี แปดสิบห้า ได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ สวยๆงามๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเนาะ Vios นะครับสภาพห้องเครื่องเขาเนียนกริบแบบนี้นะครับรอยซีลอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มียงไม่มีเยิ้มนะฮะสีมาร์กโรงงานยังอยู่แบบนี้สีชมพูแบบนี้นะครับงดงามเลยเสียงห้องเครื่องต่างๆโครงสร้างเดิมดีมากคุณผู้ชมดูหัวน็อตนะเนี่ยนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยไล่มาดูดินะ เนี่ยกลมๆคมๆหมดเลยนะครับหัวน็อตไฟหน้านะครับหัวน็อตแก้มนะครับสีเดิมๆไฟหน้าก็ไทยโคอิโตะเดิมๆนี่นะครับเห็นไหมฮะไทยโคอิโตะนะครับตรงนี้ก็ไฟหน้าเดิมๆนะครับน็อตกงน็อตแก้มไม่เคยขยับ น็อตคานไม่เคยขยับเบ้าโช้คโอ้โหสวยมากคุณผู้ชมเบ้าโช้คนะฮะตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมคุณผู้ชมเอ้ยนะฮะขออนุญาตหัวน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมดูดินะครับหัวน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยขยับเลยนิดเดียวนะฮะคมกริบแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆไล่ขึ้นมานะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดแค่นั้นเองมีฟงมีฝุ่นแผงกันความร้อนก็เดิมๆไม่หลุดไม่หลุดอ่าเขาเรียกว่าไม่ไม่เป็นขุยเนาะแผงกันความร้อนมันจะเป็นขุยนะฮะถ้ามันเก่านะครับอันนี้ก็เดิมๆเลยเราล้างอย่างเดียวจบเลยนะครับเนี่ยสติกเกอร์ปรับน้ำยาปรับอากาศนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ฝั่งนี้อ่าดูนะครับ สติกเกอร์มอกครบถ้วนนะครับเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆคงสภาพเดิมหมดเลยหัวน็อตแก้มนะฮะไม่เคยขยับไล่มาคานนะครับไม่มีโดนแกะโดนแงะรอยเชื่อมรอยซีลอะไรไม่มีแบบโป๊ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมงดงามนะครับคันนี้หัวน็อต อ่าเนียนๆแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมดีและแท้มากนะฮะอ่าตาปั๊มโตโยต้าเปื้อนฝุ่นนิดนึงนะครับแต่เห็นอยู่นะครับคำว่าโตโยต้านะฮะฝากระโปรงเดิมแท้หัวน็อตไม่เคยขยับเลย งดงามนะครับงดงามคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจัดนะครับสวยจัดๆแบบนี้เลยหัวน็อตไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมแม้แต่จุดเดียวผมผมเชื่อว่าคลิปนี้ผมรีวิวให้คุณผู้ชมพอ ละเอียดพอสมควรเลยนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆผมจี้ไปให้ผมจี้ไปให้ดูหมดเลยหัวน็อตไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมถ้าสนใจนะครับแนะนำให้รีบโทรนะฮะรถสภาพแบบนี้นะครับไม่ได้มีกันบ่อยๆเนาะไมล์แค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับราคาเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฝ่ายจัดซื้อผมบอกเลยนะรถเข้ามาถึงเนี่ยเขาโทรหาผมเลยเขาบอกราคาดีมากคุณบิว รีบมาถ่าย อ่ะผมรีบมาถ่ายเลยราคาดีมากจริงๆ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้รถ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า ตัว Mid ปี สิบเก้า ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคิดดู และผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับอย่าพลาดนะคุณผู้ชมอย่าพลาดแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะรีวิวประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดมันยังอยู่เดี๋ยวผมมารีวิวซ้ำอีกรอบหนึ่งถ้าไม่อยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คงจะเป็นคันใหม่ไปเลยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้กดติดตามไว้พรุ่งนี้ผมรีวิวคันสีขาวแต่เป็นตัว G นะตัว G จะเป็นเบาะผ้าให้ดูอีกคันหนึ่งคันนั้น สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เองนะครับราคากำลังดีเลยทุกคันเลย สนใจยังไงติดต่อมาก่อนได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ